สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับเกมใหม่นะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Space Crafting นะครับ ก็เห็นว่าการเปิดตัวเกมนี้เนี่ยอาจจะแปลกๆสักนิดนึงครับ เพราะว่าผมมาเปิด EP เกมนี้นะครับที่หน้าจอใน Steam นะครับ ก็มารีวิวกันเล็กน้อยนะครับสำหรับเกมนี้ครับ สามารถรีวิวจบได้ภายใน 2 บรรทัดเลยนะครับว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เกี่ยวกับยานของเรานะครับ ได้ตกไปยังดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่ไม่มีใครอยู่อาศัยครับ เราเนี่ยจะต้องทำการเก็บรวบรวมทรัพยากรครับเพื่อทำการซ่อมแซมยานของเรานั่นเองนะครับ เกมนี้นะครับจะเห็นว่าทั้งชื่อเกมนะครับ Space Crafting นะครับทั้งตัวรีวิวเกมสั้นๆนะครับ แค่อ่าน2อย่างนี้เนี่ยก็น่าสนใจแล้วนะครับ แม้ว่าตัวรีวิวของผู้เล่นคนอื่นนะครับ จะ ผสมปนเปมีคนที่ไม่ค่อยชอบก็มีนะครับประมาณนี้นะครับ เกมนี้นะครับ ผมเนี่ย ซื้อมาโดยที่ไม่ได้ดูเลยว่าเกมนี้อยู่ในแท็กอะไรบ้างนะครับ อยู่ในประเภทอะไรบ้าง แล้วก็เกมนี้ผมได้ลองเล่นไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเนี่ยเล่นเกมนี้ไปแล้วประมาณเกือบ2ชั่วโมงนะครับ โอเค เราไปดูรีวิวกันสักนิดนึงครับ ดูจากภาพดูจาก ดนตรีต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆครับ เราก็หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจซื้อเกมนี้ก็คือรีวิวตัว trailer ตัวนี้นะครับ โอเคอ่ะคร่าวๆครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นนะครับ เกมนี้ยังอยู่ในช่วง Early Access นะครับ เราก็แม้ว่าเกมนี้จะ support ภาษาไทยแต่ ในตัวเกมนะครับ ไม่มีอะไรให้เราอ่านอยู่แล้วครับ คือ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้อง ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษก็ยังไงก็สามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ เดี๋ยวค่อยไปดูกันในเกมแล้วกันครับ โอเคนะครับ ราคาเต็มตอนนี้นะครับ 189 บาทนะครับ แต่ว่าผมได้เกมนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ สามารถซื้อได้ในช่วงที่ลดราคาครับ ถ้าจำไม่ผิดไม่แน่ใจว่า 80 หรือ 90% นะครับ ในตอนที่ลดราคานะครับ เกมนี้เนี่ยผมได้มาราคาประมาณ 10 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ โอเค ก็พอดีว่าเหตุผลนะครับที่ผมมาเปิดตรงนี้ เพราะว่าเมื่อกดไอคอนเข้าตัวเกมแล้วเนี่ย มันจะเข้าตัวเกมเลยนะครับ ไม่มี intro ไม่มี title ไม่มีนู่นนั่นนี่เลย คือเข้าไปเล่นดื้อๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงไปเจอกันในตัวเกมเลยก็แล้วกันนะครับ เอาละครับ เปิดเกมเข้ามาครับ ตามนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรที่เรียกว่าอธิบายเราเลยนะครับ เราก็ไม่สามารถกดเข้าเมนู option ต่างๆ ได้นะครับ โอเค รู้สึกเสียงจะดังไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเสียงนิดนึงครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มาดูหน้า interface สักนิดนึงครับ ตอนนี้เข้ามาเนี่ยด้านขวาบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นการปรับแต่งเสียงนะครับ ภายในเกมนะครับ เราก็ ตัววงกลมตัวนี้นะครับ หรือสัญลักษณ์ประมาณ 1 2 ประมาณ 6 หรือ 8 เหลี่ยมเนี่ย ก็คือการ reset นะครับ อย่างเช่นผมกดทีปุ๊บ มันก็จะเป็นการเริ่มต้น เกมใหม่นะครับแล้วก็ตัวกากบาทตัวนี้จะเป็นตัวที่ออกจากเกมครับเกมนี้ใช้โปรแกรม Unity ในการทำนะครับเราก็เกมนี้เนี่ยคาดเดาว่าไม่ support 4K หรือ 4K ครับเพราะอะไรครับเพราะว่าดูจาก interface แล้วเนี่ยคือมันสามารถเล่นในระบบ 4K ได้ตอนนี้เนี่ยผมเล่นในระบบ 4K นะครับแล้วก็หน้าจอเนี่ยเป็น 4K หรือ 4K เลยแต่ว่าตัว แถบออกซิเจนตรงนี้เนี่ยผมคาดเดาว่ามันน่าจะอยู่ตัวตรงริมซ้ายบนนะครับแต่ว่าเมื่อเล่นแบบความละเอียด 4K ปุ๊บเนี่ยมันเลยไม่ขยื่นไปนะครับหน้า interface ตรงนี้โอเคสิ่งที่เราสามารถสังเกตได้นะครับคือมีเครื่องหมายตกใจนะครับตรง หลุมที่มีน้ำนะครับเพราะฉะนั้นไปทำการสำรวจครับวิธีการ บังคับนะครับก็คือกดคลิก1ครั้งครับในการเดินนะครับไม่สามารถคลิกค้างได้นะครับเราก็ เกมนี้ต้องบอกเลยว่าสมแล้วที่เป็น Early Access ครับเพราะอะไรครับเพราะว่า มันเป็นเกมที่ยังสร้างไม่เสร็จแน่ครับโอเคหลังจากนั้นครับนี่คือยานของเรานะครับ มีสิ่งมีชีวิตแถวนี้นะครับแต่ว่าจะเป็นเพียงแค่ของตกแต่งฉากเท่านั้นนะครับในตัวเกมนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นรอบแรกให้ดูนะครับก็คือเราเนี่ยจะสังเกตว่าตัวออกซิเจนของเราตอนนี้ลดลงเรื่อยๆนะครับ เราจำเป็นจะต้องหาออกซิเจนนะครับมาทำการ ใช้ครับเพื่อใช้ในการหายใจนะครับ ทีนี้บั๊กเกมมีเยอะมากครับอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับให้สังเกตตัวหลอดออกซิเจนตรงนี้นะครับหลอดออกซิเจนเนี่ยในความเข้าใจผมคือมันหมดเมื่อไหร่เราตายนะครับแต่ว่าบั๊กของเกมคือยังไม่หมดเราก็ตายครับอันนี้เหลืออยู่จุดหนึ่งนะครับปึ้งเรียบร้อยครับ ตายเรียบร้อยครับรอบแรกแล้วก็เมื่อตายแล้วนะครับก็จะมีหน้าจอประมาณนี้นะครับคือหน้าจอเรา ตายอยู่ที่ดาวเคราะห์ดวงนี้นะครับดาวเคราะห์สักดวงหนึ่งดวงไหนก็ไม่รู้นะครับโอเคมา reset เกมใหม่ครับไม่มีการกดเข้า Escape เมนู option ต่างๆนะครับไม่มีเลยนะครับตรงนี้ไม่มีการปรับจอไม่มีนู่นนั่นนี่เลยโอเคมาเล่นกันใหม่ครับตรงนี้ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับเขาบอกว่าให้เรามาสำรวจตรงนี้ครับเป็นเครื่องหมายตกใจครับแล้วก็ให้เราเข้าไปที่เครื่องตรงนี้เพื่อทำการ craft เป็นออกซิเจนนะครับเป็นถังออกซิเจนตรงนี้ มาเรามาเริ่มเล่นกันแบบจริงๆจังกันดีกว่านะครับตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะโชว์ บั๊กให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมีบั๊กเยอะแยะมากมายครับแต่ว่าจะไม่พยายามด้อยค่าเกมนี้นะครับเดี๋ยวให้ไปทำการเรียกว่าตัดสินใจกันเองกันแล้วกันนะครับจะเป็นกึ่งรีวิวหน่อยๆก็แล้วกันครับตอนนี้นะครับเราสามารถใช้น้ำ5หน่วยครับเพื่อ craft ออกซิเจนได้1ถังนะครับมาผม craft 2ถังเลยนะครับปึ้ง โอเคหลังจากนั้นครับจุดเขียวตรงนี้คือจุดที่เราจะต้องทำการ craft นะครับก็ยกตัวอย่างครับอย่างเช่นไอพ่นโน่นนั่นนี่ประตูอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้คือชิ้นส่วนที่เราจะต้องทำการ craft มาซ่อมยานนะครับด้านนอกนะครับตรงนี้ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับเป็นแค่ฉากเท่านั้นรวมไปถึงต้นไม้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าตรงนี้จะมีแร่เหล็กให้เราเก็บครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็ บั๊กอย่างแรกที่ผมเจอนะครับ นอกจากไอ้สิ่งที่แสดงมาแล้วนะครับ ก็คือถ้าเราจะทำการขุดแร่หรือทรัพยากรตรงนี้นะครับ เราเนี่ยจะต้องทำการกดเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ ถ้าเรากด 2 ครั้งหรือกดรัวๆนะครับ มันจะไม่เก็บครับ มันจะยืนนิ่งค้างๆเฉยๆเลย รวมไปถึงเวลาเดินนะครับ ถ้าเราเดินไกลๆเนี่ย มันก็จะไม่เดินให้นะครับ ประมาณนี้ คือบางทีเดินไปครึ่งหนึ่งแล้วมันก็หยุดเอาดื้อๆนะครับ โอเค ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอแบ่งตรงนี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาต่อครับว่าทำไมถึงต้อง ทำการแบ่งนะครับ โอเคมา เอาเนี่ยครับพอผมกดคลิก2ทีเนี่ยมันไม่เก็บให้นะครับ ต่อไปอีกหนึ่งทรัพยากรนะครับ นอกจากน้ำนอกจากแร่เหล็กแล้ว เรายังมีเกลือนะครับให้เก็บครับไป ก็ทรัพยากรในเกมนี้จะมีให้เก็บอยู่ประมาณสัก4อย่างนะครับ ต้นไม้พวกนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับ ต้นไม้พวกนี้ประกอบฉากหมดเลยนะครับ มาเจอบ่อน้ำครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเกมนี้เนี่ยผมเล่นตายหลายรอบมากนะครับ แล้วก็เล่นไปหลายรอบมากกว่าที่จะ เล่นจนจบเกมนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ ผมก็เลยไปหาข้อมูลมาครับ เกมนี้หาข้อมูลยากมาก เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ แล้วก็คนที่เล่นเนี่ยหลายๆคนเลยนะครับ ประสบปัญหาไม่สามารถเล่นเกมผ่านได้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกันว่าทำไมถึงเล่นไม่จบเล่นไม่ผ่านนะครับ แล้วก็วิธีการที่จะเล่นจบเกมนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ ระหว่างนี้ ก็ทำการเก็บทรัพยากรเดินทั่วแมปครับ แมปไม่กว้างนะครับ แบบนิดเดียวเองนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ไม่มีการวิ่งนะครับ แต่ว่าเหมือนมันจะมีบั๊กให้เราสามารถวิ่งได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูแล้วกันนะครับ ปกติแล้วที่ผมเข้าใจเนี่ยเรากดให้มันคลิก2ครั้งมันน่าจะมีการวิ่งนะครับ แต่ว่าเกมนี้ไม่วิ่งครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบ่อน้ำ1บ่อนะครับ จะให้น้ำทั้งหมด 20 หน่วยนะครับ หรือ 20 หยด ยกเว้นบ่อน้ำบ่อแรกนะครับ ก็วิธีการวิ่งครับ เราเจอเป้าหมายตรงนี้นะครับ ให้กดดับเบิลคลิก2ทีครับปึ๊บปึ๊บ มันถึงจะวิ่งให้นะครับ นอกนั้นใช้วิธีอื่นเนี่ยไม่มีวิ่งเฮ้ยเดี๋ยวผมลืมดูออกซิเจนเกือบหมดโอเค วิธีใช้ออกซิเจนก็คือให้เราหยิบของจากตรงนี้นะครับ แล้วก็โยนลงพื้นจะเป็นการใช้ของนะครับ โอเค ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะขอกลับไปที่ยานสักนิดนึงครับ ไปทำการ craft ออกซิเจนนะครับ เพิ่มเติมนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะมาโชว์บั๊กให้ดูด้วยนะครับ บั๊กแรกนะครับที่ผมเจอ โอเค แล้วก็ออกซิเจนครับปึ๊บ น้ำ5หยดได้ออกซิเจน1ถังนะครับ ตรงนี้เรามีอยู่60หยดนะครับ มา เอาสัก4ถังแล้วกัน โอเคครับ มาดูบั๊กแรกนะครับ เหตุผลที่ผมจะต้องทำการแบ่งอีกเพราะอะไรครับ สมมุติว่าผม แบ่งเป็น2 2อย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปทำการเก็บทรัพยากรต่อครับ ปึ๊บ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 ลงมาตรงนี้มีอะไรไหม มี น่าจะมีน้ำครับโอเคน้ำเนี่ยจะเก็บหรือไม่เก็บก็ได้นะครับเท่าที่ผมลองทดสอบดูนะครับน้ำเนี่ยเหลือเฟือครับเพราะฉะนั้นผมจะขอข้ามไปนะครับน้ำจะใช้คราฟเพียงแค่อย่าง2อย่างเท่านั้นแล้วก็ น้ำสิ่งสำคัญก็คือเอาไปคราฟเป็นออกซิเจนนะครับโอเค ตอนนี้เรามาเจอแร่อันใหม่ครับตัวนี้มันชื่อว่าแมกมานะครับแร่แมกมาก็คือถ่านหินนั่นเองนะครับ โอเคเท่ากับว่าตอนนี้เราได้ตัวที่เป็นทรัพยากรนะครับมาครบแล้วนะครับทั้งหมด4อย่างนะครับแล้วก็ตอนนี้ออกซิเจนผมใกล้จะหมดละ บั๊กที่ผมเจอนะครับอย่างแรกเลยที่เขาบ่นๆกันครับก็คือผมใช้ออกซิเจนนะครับ2ถังปึ้ง โยนลงไปครับปรากฏว่ามันหายทั้ง2ถังเลยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราจะใช้จริงๆให้แบ่งเป็น1ถังนะครับได้ค่าเท่ากันครับเพราะว่า พอกด2ถังปุ๊บเนี่ย มันไม่ใช่ว่าใช้1ถังนะครับมันใช้ทีเดียว2ถังเลยนะครับตรงนี้นี่คือบั๊กแรกครับบั๊กต่อมาครับเป็นบั๊กที่ทำให้ผู้เล่นหลายคนนะครับเล่นแล้วไม่จบเกมนี้นะครับก็คือในเกมนี้เนี่ยเวลาที่เริ่มเกมนะครับทรัพยากรต่างๆเนี่ยอยู่ตรงจุดเป๊ะๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการสุ่มนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าในแต่ละรอบที่คุณเล่นเนี่ยคุณจะมีทรัพยากรนะครับที่ค่อนข้างจะพอดีนะครับแต่ถ้าสมมติว่าใครที่เล่นผิดพลาดเล็กน้อยนะครับทรัพยากรจะไม่พอครับทันทีเพราะว่าทรัพยากรพวกนี้จะไม่เกิดใหม่นะครับโอเคมา ต่อไปเป็นจุดสุดท้ายนะครับผมจะขอตัดเรื่องน้ำไปนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยเราจะใช้ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอย่างไงเดี๋ยวจะเก็บตรงนี้อีกสักหนึ่งอันไปเผื่อนะครับโดยที่ทรัพยากรต่างๆนะครับนอกจากน้ำแล้วเราจะมีทรัพยากรนะครับที่เป็น เหล็กนะครับทรัพยากรที่เป็นถ่านหินแล้วก็ทรัพยากรที่เป็นเกลือนะครับ3อย่างนี้ทั้งแมปครับจะมีอย่างละ30หน่วยนะครับซึ่ง30หน่วยเนี่ยจริงๆพอคราฟได้ทุกอย่างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูครับว่าเพราะอะไรถึงไม่พอครับและสูตร อะไรหรือวิธีอะไรที่สามารถทำให้เราผ่านด่านนี้ได้แล้วก็ใช้ทรัพยากรอย่างเพียงพอนะครับโอเค ก่อนอื่นเลยตรงนี้ผมกลับยานนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเราไม่น่าจะจำเป็นแล้วโอเคเดี๋ยวเติมออกซิเจนนิดนึงครับหลังจากนั้นกลับมาที่ยานครับเราก็ใช้เครื่อง 3D printer นะครับตัวนี้ครับ กล่องนะครับ Food Box นะครับอย่างแรกเลยปึ๊บใช้ทรัพยากรตามนี้นะครับต่อไป Control Panel ครับปึ๊บตามนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปครับประตูครับปึ๊บ แล้วก็ต่อไปครับพื้นครับระหว่างที่ craft เนี่ยอย่าลืมดูออกซิเจนด้วยนะครับพื้นไปแล้วนะครับเราก็ต่อไปเป็น Print PC ครับปึ๊บ เมื่อกี้ลืมครับเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนของมีพื้นนะครับโอเค พื้นแล้วก็ PC ครับปึ๊บ แล้วก็ต่อไปครับ อันนี้เป็นไอพ่นนะครับไอพ่นเนี่ยเราต้อง craft 2อันนะครับเพราะว่ามี2ฝั่งครับ ฝืบ ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้ครับทีนี้สุดท้ายครับเราจะเห็นว่าเราจะเหลือ ตัวแร่เหล็กนะครับ2หน่วยนะครับเหลือถ่านหิน6หน่วยแล้วก็เหลือเกลือนะครับ6หน่วยนะครับน้ำเนี่ยถ้าไม่พอเราสามารถเก็บได้นะครับข้างนอกผมก็ไม่ได้เก็บแล้วกันโอเคทีนี้เรามาเริ่มวางของครับเริ่มจากตัวบล็อกนะครับปึ้งโยนลงพื้นครับมันก็จะไปทำการติดตั้งเองนะครับต่อไปนะครับตัวเอาเป็นตัวพื้นแล้วกันครับพื้น ตัวนี้นะครับพื้น เนี่ยคือสิ่งที่แตกต่างที่เป็นสีเขียวตรงนี้นะครับโยนลงพื้นครับปึ้งเรียบร้อยครับต่อไปเป็นไอพ่นด้านนอกครับตรงนี้ลำบากนิดนึงครับเพราะว่าเราจะต้องเดินมาทับหรือมาใกล้ๆกับไอพ่นเลยนะครับโอเคตรงนี้ผม เพิ่มออกซิเจนนิดนึงครับออกซิเจนไม่พอเราก็ทำการเลือก ไอพ่นตรงนี้นะครับแน่นอนครับเราต้องเลือกไอพ่นแค่อันเดียวนะครับถ้าเลือก2อันเนี่ยบั๊กได้นะครับอย่างแรกปึ้งโยนลงไปครับโอเค ถ้าเราโยนไกลนะครับยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะเดินมาตรงนี้นะครับปึ๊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 บเราก็หยิบไอพ่นมาครับปึ้ง เนี่ยครับทำให้มันไม่สามารถ ประกอบไอพ่นได้นะครับเราต้องโยนใกล้ๆด้วยนะครับปึ้งเรียบร้อยครับ ไปต่อไปนะครับ จะเป็นโต๊ะ PC ครับแล้วก็การ craft แต่ละอย่างพวกนี้นะครับมันจะได้ achievement ด้วยนะครับ ปึ้ง PC ครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อไปเครื่อง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเครื่องอะไร panel อะไรสักอย่างนะครับตรงนี้ให้เราเดินเข้ามาใกล้ๆครับเราก็ทำการโยนให้ใกล้ที่สุดนะครับปึ้งเรียบร้อยครับทีนี้ครับมาถึงเจ้าปัญหาครับเดี๋ยวผมขอ craft ออกซิเจนเผื่อไว้นะครับเผื่อไม่พอครับ มาถึงประเด็นเจ้าปัญหาครับที่หลายๆคนนะครับผู้เล่นหลายคนเนี่ยได้เจอนะครับก็คือประตูครับประตูจะเห็นว่ามันมีต้องซ่อมอยู่2จุดนะครับคือด้านนี้กับด้านนี้นะครับแต่ประตูเนี่ยมีแค่บานเดียวนะครับที่เรา craft มาซึ่งถ้าเราจะ craft อีกบานหนึ่งเนี่ยไม่สามารถ craft ได้นะครับเพราะว่าทรัพยากรไม่เพียงพอนั่นเองนะครับทีนี้เราจะทำยังไงครับวิธีการครับถ้าสมมติว่าเรามาโยนทิ้งตรงนี้มันจะซ่อมแค่ประตูนี้ครับหรือถ้าเราเดินมาข้างในมันก็จะซ่อมแค่ประตูข้างในนะครับวิธีการที่จะเอาชนะตรงนี้นะครับให้เราทำการมายืนตรงกลางตรงนี้นะครับเล็งดีๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นทำการโยนประตูครับให้อยู่ใกล้ๆกับตัวเราหรือตรงกลางห้องพอดีครับมันเลยจะทำให้โยนประตูทีเดียวแล้วก็ซ่อมประตูได้2อันครับวิธีนี้เนี่ยผมพยายามจะซ่อมตัวไอพ่น2อันนี้ไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่ามันไกลกันไปนิดนึงนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งอาจจะโดนบังด้วย object ตรงนี้ครับหลังจากที่เราซ่อมประตูได้นะครับก็จะพบกับฉากจบครับปึ้ง เรียบร้อยครับ แค่นี้เลยครับเกมนี้สั้นๆง่ายๆแต่เชื่อไหมครับว่า ก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะมาถึงฉากนี้ได้นะครับใช้เวลาหลายรอบแล้วก็เป็นชั่วโมงเลยนะครับเพราะว่า มันไม่สามารถเล่นผ่านได้นะครับก็สำหรับใครที่สนใจเกมนี้สามารถหามาเล่นได้ครับแล้วก็หวังว่าต้องย้ำนะครับว่าเกมนี้อยู่ใน ช่วง Early Access นะครับ ยังทำไม่เสร็จนะครับ แล้วก็หวังว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะพัฒนาระบบให้ดีกว่านี้ พวก resource พวกทรัพยากรต่างๆ น่าจะมีการ เรียกว่า มีการ generate มีการ re ใหม่ มีการเกิดใหม่ให้มันเพียงพอนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยถ้าสมมติว่า craft อะไรผิดสักอย่างหนึ่งเนี่ยคุณไม่สามารถออกจากยานออกจากดาวดวงนี้ได้หรือซ่อมยานได้เลยนะครับ โอเคเมื่อมาถึงฉากนี้นะครับ เราก็สามารถ reset หรือปิดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ reset ไปละกัน ตรงนี้ก็เดี๋ยวรอให้มันหมดไปเรื่อยๆแล้วกันครับ โอเค ก็สำคัญนะครับคือตัวประตูครับที่จะสามารถทำให้ผ่านตรงนี้ได้ครับ แต่ ข้อแม้นะครับคือคุณจะต้อง craft ให้ครบให้เสร็จนะครับ โดยที่เก็บทรัพยากรทั้งหมดยกเว้นน้ำครับ น้ำเนี่ยใช้ประมาณผมนับคร่าวๆประมาณสัก 45 หน่วยนะครับ ที่ต้องใช้ในการ craft อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เกมนี้น่าจะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเล่นจนชำนาญละ เล่นจนแบบหลายรอบมาก พยายามจะดูว่าในแต่ละรอบมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมสรุปว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือเล่นตาม loop เดิมแค่นี้เลย สามารถจบได้ภายใน ไม่ถึง 10 นาทีด้วยนะครับ ตรงนี้ถ้าสมมติว่าใครสนใจก็ ไปตัดสินใจกันเองแล้วกันครับว่าจะซื้อมาเล่นดีหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมพูดตามตรงในส่วนความคิดผมนะครับ อย่างเดียวเลย คือผมซื้อมาในราคาไม่ถึง 20 บาทเนี่ยผมยังเสียดายตังค์เลยครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ หวังว่าเกมนี้จะได้พัฒนาเป็นเกมที่มีคุณภาพนะครับเพราะว่าถ้าพูดถึงพวกรูปภาพพวกดนตรีอะไรพวกนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ เสียดายตรงที่ว่ารูปแบบการเล่นแล้วก็บั๊กเนี่ยมีค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็หวังว่าทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยจะเอาไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอเคสำหรับเกมนี้ มีเนื้อหาเพียงแค่นี้ครับ ตอนเดียว EP เดียวนะครับ ไม่มีต่อแล้วปิดโปรเจกต์เลยครับ ใครอยากจะเล่นไปหาซื้อมาเล่นได้นะครับ ส่วนใครที่มาดูตรงนี้เพลินๆไม่ชอบเกมแนวนี้ หรือว่าคิดว่ามันไม่สมควรจะซื้อมาเล่นก็ดูเพลินๆไปแล้วกันนะครับ ก็ตรงนี้ตัดจบไปเลยนะครับ แล้วก็ไปพบกับเกมอื่นๆได้ใหม่ใน EP ต่อๆไปนะครับสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ